กลุ่มคนที่มีอาการดังกล่าวเหล่านี้นะคะ ก็ควรที่จะเช็คซะว่าสมดุลในลำไส้เราเป็นยังไง เช่น ทางด้านระบบสมอง คือไมเกรนเป็นๆหายๆ ปวดศีรษะบ่อย หน้ามืดวิงเวียนนะคะ อันที่2คือกลุ่มทางโรคผิวหนังค่ะ คือผื่นภูมิแพ้ที่เป็นเยอะ หรือว่าลมพิษเป็นๆหายๆ ผื่นแดง ผื่นคันขึ้นง่ายนะคะ อาการนอนไม่ค่อยหลับ หงุดหงิดง่าย หรือว่าภาวะสมดุลในเรื่องของความอ้วนที่ควบคุมยาก ถ้ามีในกลุ่มเหล่านี้นะคะ ก็สามารถมาตรวจดูสมดุลในลำไส้ได้ว่าดีหรือเปล่าค่ะ โดยปกติลำไส้เราจะมีทั้งจุลินทรีย์ตัวดี แล้วก็จุลินทรีย์ตัวที่ไม่ดี การตรวจโดยระบุเข้าไปถึงสายพันธุ์เลยนะคะว่าเรามีสายพันธุ์ที่ดี ชื่อนามสกุล และชื่อเล่นจำนวนกี่ตัว มีสปีชีส์หรือว่าชนิดที่เป็นอันตรายแล้วก็เป็นตัวร้ายนะคะ กี่ชนิดจำนวนมากเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นหลักในการรักษาเราจะใช้จุลินทรีย์ที่ใช้รักษาคนละตัวกัน เพราะเราต้องจับผู้ร้ายให้ได้ตรงหน่วยที่เขาทำงานนะคะ การตรวจจะทำให้เรารู้ว่าเราควรใส่จุลินทรีย์ตัวดีชื่ออะไรจำนวนเท่าไหร่ เพื่อไปสู้กับผู้ร้ายของคนนั้นที่มีเยอะแล้วก็ไม่เหมือนคนอื่น เพราะฉะนั้นการตรวจแบบนี้จะเป็นการดูที่ระบุสายพันธุ์ รวมถึงการรักษาก็จะเป็นการเฉพาะบุคคล เพื่อเลือกจุลินทรีย์ให้ตรงและเหมาะสมสำหรับคนคนนั้นมากขึ้นค่ะ หลายๆ คนบอกว่าณปัจจุบันนี้เป็นความโชคดีที่ทุกคนหันมาใส่ใจลำไส้มากขึ้น 4-5 ปีหลังเราจะเห็นว่ามีการใช้โปรไบโอติกในการรักษาหลากหลาย รวมถึงคุณหมอทางด้าน conventional medicine หรือว่าคุณหมออายุรกรรมเองนะคะ ก็ใช้โปรไบโอติกในการรักษาคนที่เป็นลำไส้แปรปรวน หรือว่าเป็นคนที่มีปัญหาในเรื่องของกรดไหลย้อน มีการใช้โปรไบโอติกควบคู่ไปด้วย คุณหมอผิวหนังเองก็ใช้ช่วยในเรื่องของสิว สมดุลผื่นที่ไม่ดีสะเก็ดเงินผื่นแพ้นะคะ ก็หยิบโปรไบโอติกมาใช้มากยิ่งขึ้น แต่โดยทั่วไปเวลาที่เราทำโปรไบโอติกออกมานะคะ เขาจะเป็นโปรไบโอติกชนิดที่ fix หรือว่ากำหนดชัดเจนว่าในทุกๆอันจะมีสายพันธุ์นี้สายพันธุ์นี้ แต่ว่าจริงๆแล้วในร่างกายของคนเราต้องการจุลินทรีย์ในแต่ละชนิดไม่ได้เหมือนกับอีกคนหนึ่งนะคะ การที่เราลงลึกถึง personalize หรือว่าการให้โปรไบโอติกที่ดีให้ตรงกับชนิดที่เขาขาด หรือให้เพื่อเข้าไปช่วยได้ตรงกับอาการที่เขาเป็น จะเป็นการรักษาในแบบที่ตรงสำหรับบุคคลนั้นๆ ที่ขาดจุลินทรีย์เฉพาะสายพันธุ์นั้นๆ และรักษาอาการให้เหมาะสมกับคนคนนั้นที่เขาควรได้จุลินทรีย์ชนิดอะไรให้เหมาะกับอาการของเขาค่ะ